อ่านเข้าแล้วแม่ง วางยากวะ ไปแค่หนึ่งตัว
เหี้ย กัดยกกัดยก
เหี้ยเหรอ
ไม่ใหญ่
ปรากฏเปล่า
ปลาช่อน โดนแล้วครับปลาช่อน อาปากบอมเลย
เหี้ยนะครับ
กระดีครับ
ปลาดุก
ฮะปลาดุกไรนี้ปลาดุกที่ไหนเล่าเหรอ
เอา นึกว่าหนวดปลาดุกไอ้เหี้ย
ดูสิ
มีหนวด
นึกว่าหนวดปลาดุก
กัดแล้วครับก็ ลงบ่อแรกๆนะครับก็ผมเลือกใช้กระดี่จัดเต็มนะครับก็
มีหนวดด้วย
ลองดูก่อนไซโลครับ ตัวนี้กัดยกนะครับกอยกกัด อุ้ย
เนี่ย ตัวเนี้ยเหมือนไส้เลยตอน
ไซโลขวาครับตัวนี้กัดกระดี่จัดเต็มตัวเล็กๆนะครับโอเคครับผมฝากไว้ด้วยครับก็วันนี้มา แข่งนะครับแข่ง
แข่งที่ไหน
เฮ้ย มาบุฟเฟ่ปลาช่อนนะครับก็โอเคคนเยอะครับคนประมาณ70กว่าคนนะครับก็ ผมก็เลยเลือกใช้กระดี่ก่อน อย่างใหญ่เลยตัวแรก นี่ครับ โอเคครับผมฝากไว้ด้วยครับกระดี่จัดเต็มอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับ สุดยอดมากครับ